การเสื่อมของกระดูกสันหลังจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเริ่มเห็นขา ข้างที่จะยืด ไว้ข้างล่างนะครับกดขาลง ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อนครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับไปหาหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าคนไข้เริ่มมีอาการปวดหลังและเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมวันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดปวดอาการกระดูกสันหลังเสื่อมกันครับท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ การเสื่อมของกระดูกสันหลังจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวกระดูกสันหลังเมื่ออายุประมาณสัก 40 ปีขึ้นไปในคนไข้ที่มีปัญหาในช่วงอายุที่ 20 ปีนี้อาจจะมีภาวะที่เรียกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าอาการปวดหลังแบบไม่ทราบสาเหตุพอเป็นนานเข้านานเข้าโครงสร้างของหลังจะเริ่มเปลี่ยนไปและพออายุเกิน 60 ปีขึ้นไปจะเริ่มมีกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทจากภาวะหินปูนมาเกาะหรือว่าเป็นภาวะ รูกระดูกสันหลังตีบแคบครับวันนี้จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดในภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมแบบเบื้องต้นกันครับท่าที่1นะครับให้คนไข้นอนคว่ำในลักษณะนี้พร้อมกับดันพื้นขึ้นเท่าที่ทำได้ แล้วลง10 ครั้งเป็น1เซตครับ ทำ 3-4 เซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้นำขาไขว่ห้างในลักษณะนี้นะครับ ขาข้างที่ปวดไว้ข้างบนขาข้างที่ไม่ปวดไว้ข้างล่างนะครับเอามือจับไว้ใต้เข่าดึงเข้าหาตัวเอง ค้างไว้นับ1ถึง10ผ่อนทำ5ถึง10 ครั้งครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ชันเข่า ขึ้นในลักษณะนี้ครับพร้อมกับกอดเข่าชิดอกในลักษณะนี้ครับ ดึงเข้าหาตัวค้างไว้นับ1ถึง10ทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ต่อไปนะครับให้คนไข้ใช้ผ้าขนหนูนะครับม้วนในลักษณะนี้ใช้แทนเชือกนะครับคล้องไว้ที่ปลายเท้า เหยียดขาขึ้น ดึงขึ้นค้างไว้นับ1ถึง10ทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ต่อไปให้คนไข้ยืดทางด้านข้างขาในลักษณะนี้ครับ ขา ข้างที่จะยืดไว้ข้างล่างนะครับกดขาลง ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อนครับ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายลดอาการปวดในคนไข้กระดูกสันหลังเสื่อมแบบเบื้องต้นนะครับให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับท่าไหนที่ทำแล้วอาการดีขึ้นก็ให้ทำต่อท่าไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดมันแย่ลงก็เลี่ยงท่านั้นไปก่อนนะครับส่วนถ้าใครที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการปวดมากขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและหาท่าทางที่ถูกต้องเหมาะสมในการฝึกต่อไปนะครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ